กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนทางลาวทางไทยและต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คบกับ YouTube สาวแรมเชโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องไก่ตีเนาะรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งไก่ตีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง และอยู่ในนี่พ่อพี่น้องเนาะ จะเป็นสังเวียนเพิ่นพ่อพี่น้อง อยู่ในป่าเลยพ่อพี่น้อง เนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยพ่อพี่น้อง มา กับลูกชายพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทางผู้ละทางเขาบ้านเขาพ่อพี่น้อง เนี่ยพ่อพี่น้อง เวียนเนาะ สังเวียนไก่พ่อพี่น้องอยู่นี่เนาะ นี่ไก่พ่อพี่น้อง ย่านพี่น้อง ย่านเนาะ ตี พ่อพี่น้อง ล้านหาพ่อได้พ่อพี่น้องตัวนี้เนาะ 1,500,000 กีบพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นซื้อมาเนาะ เพิ่นซื้อมาซ่อมพ่อพี่น้องเนาะ ตัวนี้เนาะ อยู่ในนี่แหละพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้าเพิ่นก็เกลือข้าวเนาะ ผู้เจ้าเพิ่นเกลือข้าวแล้วเพิ่นก็ค้างไว้เพิ่นไปเวียกพ่อพี่น้องเนาะ เวลาว่างๆเขาเจ้าก็ มาตีไก่อยู่นี่พ่อพี่น้องเขาเจ้าเอาไก่มาซ้อมอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวนี้แหละมันสังเวียนนี่แหละพ่อพี่น้อง มีเปลผูกนอนอยู่นี่เนาะ <laughs> นอนเย็นกลางเว้นพ่อพี่น้อง เนาะ อ้อมแอ้มพ่อพี่น้องเนาะจะมีแต่ต้นไม้อยู่นี่แหละ เนาะ ไก่แดงพ่อพี่น้องสีแดงแขบดำพ่อพี่น้องหางกับสีดำพ่อพี่น้องเนาะ หางเพิ่นก็สีดำเนาะให้ซูมให้เบิ่งเนาะ เด้พ่อพี่น้อง งามได้พ่อพี่น้องไก่ตัวนี้ แดงแขบดำเนาะงามสมควรอยู่เนาะ แล้วพ่อพี่น้องพื้นไผ่กันเนาะบนนี่เนาะ เขาเจ้าก็จะดังไว้ตั้งแต่ตื่นแต่เช้าพ่อพี่น้องเขาเจ้าตื่นแต่ละมื้อเนาะ5 โมงเพิ่นตื่นเนาะตื่นมาเพิ่นก็พากันมาดังไผ่อยู่นี่พ่อพี่น้องพากันนั่งขอนไม้เนาะ มีคนนั่งหลายพ่อพี่น้องเนาะ มาพิงไผ่พ่อพี่น้องเออ พิงไผ่กินกาแฟพ่อพี่น้อง เพื่อสินอนแต่ละมื้อก็แลเนาะ แต่ละมื้อเพื่อสินอนเดิกพู้นแหละพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นมาแต่เวียกแต่งานเนาะ พักผ่อนเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็มานั่งกินกาแฟ นั่งลมโอ้ลมกันพ่อพี่น้องเนาะ อยู่นี่แหละ จุดเพิ่นเนาะ อยู่จุดนี้เนาะ ผิงไฟยามหนาวพ่อพี่น้อง แล้วก็อยู่ในตูบนี่เนาะ บางเทื่อก็อยู่ในตูบ อยู่ในบ่อนกลางกองหินพ่อพี่น้อง จะมีไม้เนาะ ไม้นั่งเนาะ บ่อนนั่งนี่เนาะ แออยู่บ่อนนี้แล้วพ่อพี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ก็เนาะ จะเป็นผู้แดงเข้มพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้สีแดงเข้มเนาะ นี่เนาะ สีแดงเข้ม หางสีดำคือกันพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็แพงพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นซื้อมาเนาะ เป็นไก่ตีคือกันเนาะ บางโตก็ 2 ล้านก็มีพ่อแม่พี่น้อง 2 ล้าน 3 ล้านกีบเนาะ ซื้อมาเนาะ จะเฮียงกันพ่อแม่พี่น้อง สองโตเนาะ สองซุ่มเนาะ ซุ่มนั้นจะเป็นผู้หวายใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้หวายใหญ่ ดำขาวแซมเนาะพี่น้อง แซมกันเนาะ เนาะ บางครั้งนี่เนาะ ผู้เจ้าไปเฮ็ดเวียกแล้ว กลางแลงพู้นแหละ ตอนแลงตอนเที่ยง เพิ่นเข้ากินข้าวเที่ยงเนาะ ตอนแลงเพิ่นมา พี่น้องเนาะ ไก่ เริ่มซูมให้เบิ่งเด้อ นี่เนาะ ตัวนี้เนาะ ไก่มีแต่รุ่นแพงเด้อ เพิ่นซื้อมาเนาะ แพงส่ำใดก็ซื้อ พ่อพี่น้อง ไก่ตีเนาะ ใจมักพ่อพี่น้องเนาะ ส่ำใดก็ซื้อ แพงส่ำใดก็ พ่อพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ กันเนาะ นี่เนาะ ผู้หวายพ่อพี่น้อง ตัวนี้เนาะ ผู้หวายใหญ่เนาะ ตัวนี้เป็นตัวเด็ดเลยพ่อพี่น้อง ตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่เลยพ่อพี่น้อง เพิ่นมักเอามาซ้อมดุเลยตัวนี้ เพราะชนะตลอดตัวนี้เนาะพ่อพี่น้อง ชนะเรื่อยๆ เลยตัวนี้ ไปไสก็เพิ่นชนะนี่ เฉพาะอยู่ในแคมป์ บางทีคนทางนอกเขาก็บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีไก่ตีอยู่แคมป์เนาะ มีแต่แคมป์ทางในเฮาก็มีแต่คนเฮาเองพ่อพี่น้อง เอามาซ้อมกันเองเนาะ แถวทางเทิงก็มีไก่ตีหลายเด้อพ่อพี่น้อง ไก่ของหัวหน้าอยู่เทิงเนาะ ทางห้องการเพิ่นก็เลี้ยงคือกันเนาะ มีแต่ไก่ตัวงามเนาะ หางเพิ่นเนาะ ไปใส่แลขาดบ่ได้เลยพ่อพี่น้องไก่เนาะต้องมีไก่ให้โครงการเนาะพ่อพี่น้องเนาะโครงการย้ายไปทางอื่นเพิ่นก็เอาไก่ไปนำพ่อพี่น้องเนาะเพราะไก่ตีของเพิ่นเพิ่นแพงเนาะพ่อพี่น้อง ไก่นี่เพิ่นเลี้ยงไว้ซื่อๆพ่อพี่น้องเนาะเลี้ยงไว้ซ้อมไว้ เบิ่งธรรมดาพ่อพี่น้องภาษาเฮาเพิ่นมักเนาะคนมักไก่แหละพ่อพี่น้องเนาะ แต่ไก่ลาดก็มีหลายพ่อพี่น้องในแคมป์นี่เพิ่นเลี้ยงไว้กินเนาะไก่ลาดเนาะ เลี้ยงไว้เวลา พักผ่อนเพิ่นเมื่อยๆเวียกมาพ่อพี่น้องเนาะเพิ่น คนหมู่คู่มาหลายๆคนแล้วเพิ่นก็ กินข้าวร่วมกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เห็นไก่แม่เนาะ <laughs> เห็นตัวแม่บ่ได้เลยเนาะ ความหล่อเพิ่นออกมาโลดพ่อพี่น้อง <laughs> ความหล่อความเจ้าชู้เพิ่นเนาะ ก้าวแก่นของเพิ่น สิจัดๆใส่ แหน่เมียเพิ่นก็ได้นะ เมียเพิ่นเนาะ แม่ดำเนาะเมียเพิ่นก็ เด้อพ่อพี่น้องเนาะ นี่พ่อพี่น้องตัวนี้ก็เนาะ นี่อยู่ซุ่มทางนอกเลยพ่อพี่น้องตัวนี้เนาะ ก็เป็นไก่คือกันพ่อพี่น้องไก่ตีคือกันนี่ก็เนาะ เลี้ยงไว้แถวๆนี้แหละพ่อพี่น้อง เอาแม่มป่าเนาะนี่แหละ แถวนี้แหละพ่อพี่น้องแถวข้าง แคมป์ข้างอู่พ่อพี่น้องเนาะ มันรถเพิ่นจอดนี่แหละพ่อพี่น้องจอดเต็มอยู่นี่เนาะ ข้างเรือนเพิ่นพ่อพี่น้อง ตัวนี้ก็ห่าวขนาดพ่อแม่ตัวนู้นตัวนี้ก็พ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะมาใหม่ได้ตัวนี้เนาะ เจ้าเพิ่นเอามานำพ่อพี่น้องเมื่อเพิ่นก็เอาเมือนำตัวนี้เพิ่นเป็นโตที่เพิ่นแพงที่สุดเลยเนาะตัวนี้เนาะ เลื่อยเพิ่นกับเพิ่นเนาะ เลื่อยบักยาวๆหนึ่ง คิดจัดๆเห็นคนก็เชียร์ใส่เลยเด้อพ่อพี่น้องตัวนี้หาวอีหลีตัวนี้ค่ะ เห็นคนก็เชียร์ใส่ บ่ได้ย้านคนเลย เออ นั่นก็ฮ้องเนี่ยเนาะ <laughs> เนี่ยพ่อพี่น้องตัวนี้ก็สองซุ่มเนาะเพิ่นเอาไว้เนาะ แค่นี้เนาะ อยู่กับเมียเพิ่นเนาะตัวนั้นเนาะ เอาเมียเขาไปอยู่นำเนาะ แล้วพ่อพี่น้องมาใกล้ๆกันเนาะ นี่พ่อพี่น้อง เห็นคนแฮงอันนั้นใส่พ่อพี่น้องเอ้ย เสียใส่เลย ห่าวหันอีหลีบ่ว่าแต่เห็นไก่อันนี้ ไก่มาใกล้เห็นคนมาใกล้ก็ยังเชียร์ใส่ได้ เนาะ <laughs> นี่พ่อพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นมักไก่หลายหลายคนมักไก่เนาะเพิ่นเลี้ยงไก่ตีหลายคนเลยพ่อพี่น้องเพิ่นเลี้ยงปะไว้เนาะ <laughs> เจ้าของเพิ่นก็มาเอาข้าวเอาอาหารให้กินให้เนาะ น้ำเอาในให้เนาะ แหน่พ่อพี่น้อง ไก่ โอ้ งามอีหลี เนี่ยพ่อพี่น้อง เด้พ่อพี่น้องตัวนี้ก็ อยู่กับเมียเพิ่นอยู่กับภรรยาเพิ่นเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> แล้วน้องไก่อยู่กับสองผัวเมีย อยู่เอาเมียเขาอยู่นำตัวนี้ <laughs> หน้าตานะ เฮาสิตาเบิ่งไก่ โตงามไก่แม่ก็งามเด้เป็นลายเนาะ ดำแทรกสีเทาๆเนาะ ไก่ผู้ก็สีแดงพี่น้องส่วนหลายจะเป็นสีแดงเนาะ สีบอลก็มีเด้พ่อพี่น้องนี่สำหรับสิพาไปเบิ่งสีบอลเนาะไก่ตัวสีบอล เนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นอยากได้แนวไก่ตีเนาะเพิ่นก็เลยเอาตัวแม่เข้าไปเนาะ ไปอยู่นำเนาะพ่อพี่น้อง นี่ มีแต่ไก่อัน รุ่นอันนั้นเลยพ่อพี่น้องรุ่นดีๆเกรดดีเลยตัวนี้เนาะเพิ่นซ่อมดุเนาะ ไก่กินกล้วยเนาะ กินอาหาร <laughs> กินกล้วยผู้เดียว กล้วยสุกเพิ่นกินเนาะ <laughs> นี่ กินกล้วยแล้วก็กินน้ำ คือคนเลย กินข้าวแล้วก็กินน้ำ แซ่บบ่ กินผู้เดียวนะ เฮ้ยตาใสแท้เด้เนาะพระเอกนี่ คือมางามแท้เจ้าหันบ่ พระเอกเลยสวยมากเลย หล่อแท้ หน้าสีทองคนกะ ทองทองเนาะทองทองปนแดง แดงแดงดำแดงซ้ำแล้วก็มีสีดำปนเนาะพี่เนาะ ตัวนี้เป็นสีบอลพี่เนาะ น่ะ มาฮอดกับคันในพังแล้วเนาะ ผักอันนี้ กินน้ำอยู่ เพิ่นกินน้ำกินข้าว พูน คือปีบางแห้งคิดว่าสิห้องด่างห้องค่อยๆนึง <laughs> <laughs> ไก่กันนะ นั่น เฮาม่วนแท้ หากินอยู่ผู้เดียว แดดยามเช้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เนาะอากาศดีเด้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ แดดแล้วแดดยามเช้าเนาะแดดอ่อนพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งไก่เบิ่งกานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนี่ยเนาะ เบิ่งธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เนาะ อยู่ป่า ว่าไก่เพิ่นเลี้ยงอยู่แคมป์ป่าพ่อพี่น้องเนาะไปเบิ่งโตไทป่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะตัวต่อไปเนาะ อยู่สวนเพิ่นแหละพี่น้องบนสวนมะเขือพุ่นเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เนาะไก่ตีพ่อพี่น้องเนาะ ข้างในจะเป็นตัวสีขาวพ่อพี่น้องสองแม่เนาะสองโตเนาะ แล้วก็ไก่ผู้ลายพ่อพี่น้องเนาะอยู่ในนี่เนาะ พี่แรมซูมให้เบิ่งเด้อ นี่เนาะ เพิ่นจะอ้อมตะนางไว้พ่อพี่น้องตะนางเขียวเนาะ ไว้เนาะ ไก่ตัวนี้เนาะ สิเลี้ยงอยู่ในพุ่นเนาะเพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นพ่อพี่น้อง เนาะ เป็นผู้ไก่ผู้ลายพ่อพี่น้องอยู่ในกะลายดำเนาะ ดำขาวเนาะแดงแทรกกันดำขาวแดงแล้วก็มี ดำซ้ำๆนำพ่อพี่ปนเนาะ อยู่ข้างในนี่พ่อพี่น้องจะมีเปเนาะมันผูกเปไว้นอนเย็นพ่อพี่น้องเนาะ อยู่หม่องนี้จะเป็นหม่องปลูกผักทองแต่เก่าพ่อพี่น้องผักทองหลายได้อยู่นี่เนาะเพิ่นปลูกแล้วเครือจะขึ้นเทิงอยู่แถวนี้แหละพ่อพี่น้องเนาะ พ่อพี่น้องไก่ก็หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะ ไก่ตีหลายพ่อพี่น้องมันจะลูกไก่ซอดอยู่นี่เนาะซอดไก่ตีเบิดเนาะ ไก่ตีไก่ลาดพ่อพี่น้อง ไก่ตีจะหลายกว่าเนาะ เขาในแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
เอามา
บอกคิดยังไงกุ้ม
นั่นแหละเอามา
ใครเอามานะคะตัวนี้
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้เอามา
เอาไก่ผู้เฒ่ามันมาจะหมดแล้ว
เหรอ ตัวใดอันตัว2 ล้านค่ะบ่
ไก่ฟองนี่พอชื่อ500,000ไก่แม่นี่
อ๋อแม่บ่ อ๋อ ไก่ตีคือกันบ่
เออ ไก่แม่นี่ไก่พอชื่อ500,000ว่าจะไปขายนี่
อ๋อ <laughs>
ไก่แม่
งามเนาะ
บ่จุก
เนาะ จุกอะ
มันไข่เทื่อนึงแล้วนี่
ว่า
เขาบอบเอาไปเป้าอยู่ก่อนกกบกขึ้นขมู
อ๋อ
หาเอามานี่เขาบ่ได้เกลือเด้เขาขังไว้ซื่อ
ยังจ่อยเนาะ
มันเป็นจอยเออ
แม่นแล้ว
ยามันลูกแม่หัวสาว สามมันนี้มันเป็นลูกแม่สองแล้ว
ไก่ผู้อันตัวนี้ด้วยสัตว์ตัวใหญ่นี่
ไก่ของ นี่ของนี่
อ๋อ
อันนั้นของมักโจนี่อันนั้นก็ของมักโจนี่
อ๋อ อ๋อ
นี่สองสามโตผมมันเอามาแต่เผามัน
อืม ดีละ งามเนาะไก่ตี
เออมันเป็นแม่หัวจุกเด้
ไก่ตีลายใจที่ว่า เนาะ อืม
สั่งซื้อที่อินเทอร์เน็ต
ตาก็บ่ได้อยู่ซื่อๆอยู่เอ้ออาเอ้ออาอยู่
ก็มันดื้อได้เริ่มดื้อแล้วนี่ลงใส่ขี้ดินขี้ดินมันก็ค้านแล้วกับขี้ดินขี้ดอนนะ
แม่นแหละ ดินขี้ดิน
มันดื้อได้สำนี่นะ
<laughs>
รักษายากและสำนี่นะ มันไปเป็นมันอันนั้นเป็นยาก
น่ะไปละ หาพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้เนาะสาวแรมก็สิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อขอจบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อว่าอย่าพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบใจ FC หลายๆเด้อผู้สุขุสุคนเนาะที่เขารับเบิ่งรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปสาวแรมเชโนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เขายามหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพบกันคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องสบายดี